ทุเรียนทอดด้วยนะครับ เอ่อเราจะไประยองกันเมื่อไหร่นะครับสิ้นเดือนนะครับ ขอบพระคุณครับ โอเค เอา ที่เราเป็นเด็กพิษโลก ภูเก็ตเหรอ อ่า ไม่ใครมาจากต่างจังหวัดอ่า ไม่ทราบว่าพูดเยอะไปไหมครับ งั้นเอาเก้าอี้มา <laughs> เราเล่นเราเราเล่น ก็เมื่อกี้ที่ออกเดินไปหาทุกคนนะครับก็ ดู รอเราแล้วก็ลำบากแน่ๆเลยขอบคุณนะครับที่ทนนะครับฝนก็ตกนะครับ กลับบ้านกัน โอเคไหม ก็คือ เอ่อจริงๆขออีกสักสองสามเรื่องแล้วกันนะครับก็สี่เรื่องดีกว่า ก็ แต่ว่าไม่ได้อะไรนะครับก็คือเอ่อ เอ่อ ผลิตจะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ ไม่ใช่คอนเสิร์ตไม่ใช่คอนเสิร์ตเดียวนะครับ เป็นคอนเสิร์ต Grammy อาร์ เอส ก็คือถ้าเกิดใครสามารถไปชมได้รบกวนไปให้กำลังใจด้วยนะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าได้เจอศิลปินมากมายนะครับแบบที่คุ้มไม่รู้จะว่าจะคุ้มยังไงนะครับคุ้มไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ ผลิตอ่ะ ก็คือ เป็น นักร้อง อยู่ในนั้นนะครับมีศิลปินหลายท่านนะครับก็เราก็แชร์ แชร์ว่าเราจะโชว์อะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็มันไม่ใช่คอนเสิร์ตเดี่ยวของเรานะครับ ทุกคนอย่าคิดว่าผลิตจะต้องออกมาร้องทุก สีเอ่อ ทุกเอ่อทุกอะไรนะ ทุกตลอดเวลา ก็แต่ว่าเราก็ จะอยู่ ตรงนั้นเสมอนะครับแล้วก็ อยากจะเห็นแฟนๆของทุกคนของทั้งฝ่ อาร์ เอส Grammy เนี่ย ได้ happy มีความสุขกันครับอ่ะสอง มันมีคอนเสิร์ตอีกคอนเสิร์ตหนึ่งนะครับ ตอนแรกที่อุบไว้นะครับ ก็คือคอนเสิร์ตที่ ใช่ครับก็คือที่ผลิตไปออกรายการแคมปลิ้นนะครับ ปลิ้นมากเลยนะครับ เพราะว่าวันนั้นคุณโอ๊ตเขาเสิร์ฟ อะไรพวกอ่ะเขาเสิร์ฟนะครับ จนเห็นซีนที่แบบพูดไม่รู้เรื่องแล้วโอ๊ตเอาแก้วออกให้ นั่นแหละนะครับ แต่ว่าโอ๊ตบอกว่าดีมากมึงกูชอบที่มึงพูด ก็คือวันหลังแดกไปเลย เยอะๆเยอะๆเราก็จะได้พูดแล้วก็เพราะว่าผลิตจะพูดไม่ทัน ออฟกับพี่ไอซ์ใช่ไหมครับ อ่าไม่ทัน ไม่ทันทุกคนเลยนะครับ แต่ว่า วันนั้นพูดทันเฉย พูด รู้สึก happy มากนะครับ พูดทันเฉยเลย ก็ ทำจนเอ่อโอ๊ตเขาเอาแก้วออกไปพอดีก็แบบโอเคโอเคอาจจะถึงเลเวลที่เราจะต้องแบบ ใช่ครับ ครับ มาก็ชอบมากเหรอครับ ไม่ได้เป็นคนตลกนะครับ เป็นคน คือเป็นได้ทุกอย่างแต่ว่า เอ่อ ยกเว้นคนปกติ นะครับ ก็ขอบคุณพี่ โอ๊ตแล้วก็พี่ป๊อปที่ชวนไปออกแคมป์เล่นนะครับ ก็รู้สึกว่าบัตรน่าจะขายได้ แล้วก็โอเค ก็เป็นออฟไลน์ก็จะเป็นอีกคอนเสิร์ตหนึ่งที่เราจะได้ขึ้นกันแล้วเราจะได้เจอกันอันเนี้ยมีแค่สามคนเราจะได้เจอกันเยอะๆเลยนะครับ ต้องไปฝึกลายภาษามาใหม่ เพราะว่าหูก็คือดับนะครับ เพราะว่านุชเนี่ย ร้องเพลงเข้ามา ไมค์รุ่นของผลิตเนี่ย อธิบายก่อนนะครับ มันไมค์มันมีแบบ หลายรุ่นหลายแบบที่มันจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า เป็น เขาเรียกว่า เอ่อเป็นแบบว่า เป็นแบบสไตล์ของของเขานะครับว่า เสียงอ่ะเสียงทุ้มคนที่เสียงแหลมคนที่เสียงหลบอ่ะต้องใช้รุ่นนี้ คนที่ชอบใช้เสียงคนที่เสียงต่ำต้องใช้รุ่นนี้ คนที่เสียงเบาปุ๊บอ่ะกรี๊ดเข้ามาในไมค์หูดับ คนที่อ่ะอย่างเงี้ยของผลิตเนี่ย เอ่อ หูดับครับ ฮัลโหล มี ฝรั่งด้วยเหรอ Hi, hi. What's your name? What's your name? Nicholas? Nicola. Where, where are you from? Amsterdam. Oh, wow. I've been there so many times because my mom lived there. ใช่ใช่ใช่ Why are you here? Did you, are you sure you coming? Really? You know me? How? How come? The Wolf Song. From the, the song's name, Sugar. Yes, yes. I think that you come, come follow me. It's the reason that you come follow me. Just okay. Thank you ครับ ขอบคุณครับ ฝากเนื้อฝากตัวให้ดูแลด้วยนะครับ Did you know how, how I call like ladies and like fan my fans in the girl เพราะว่าไม่ได้ฉีดยา Uh, I call you Noosh. Yeah, Noosh. It's me, a, a girl. Noosh. Yeah. You're a Noosh. You're a Noosh right now. Thanks for coming. <laughs> But next time you don't have to bring the camera. You can be safety. You can come in. Yeah, ไม่ต้องเนี่ย Okay. <laughs> Because you, you have to look up the <laughs> camera from your your friends. พี่เก่งไม่ถ่ายรูปเลยนะวันนี้มัวแต่พักพี่เก่งทีมอ่ะถ่ายหน่อยครับพี่เก่งกิ๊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 งก็จะไม่ให้จำได้ยังไงก็เขาก็บอกเขาหลามอะเนาะโอเคขอบคุณที่มานะครับขอบคุณเม้งขอบคุณที่มาแต่ไม่เคยคุยกับเราขอบคุณคุณแม่ขอบคุณทุกๆคนนะครับ happy มากนุชนักศึกนุชนักศึกษามาเฮียโอเคแปลว่าเป็นแบบ teen idol นะครับ ก็จริงๆชีวิตมันแปลกมากนะครับ อายุเอ่อเกือบสี่สิบแล้วบางที คุณเอ่อบางทีเนี่ย อายุเท่านี้เนี่ยอาจจะต้อง เลี้ยงลูก นะครับ เลี้ยงเอ่อหลาน อ่ะประมาณนี้ก่อน แต่ว่าชีวิตตอนนี้อายุตอนเนี้ยก็ต้องทำอะไรครับ ซ้อมเต้น ซ้อมร้องอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าผลิตอยากจะบอกว่าเรามีข่าวดีนะครับ ขอพูดอนุญาตมากว่า เอ้ยขอพูดอนุญาตขออนุญาตพูดว่า เอ่อ ขอแสดงความยินดีกับคุณเปรมเปรมด้วยนะครับ เพื่อนรักอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ตอนแรกจะมีบุตรแล้ว แบบยากมากที่จะมีบุตรนะครับ ก็วันนี้ได้มีบุตรสมใจแล้วนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นบุตรหรือ ธิดานะครับ ก็ แสดงความยินดีกับเปรมเปรมด้วยทุกคนไปคอมเมนต์นะครับ กับพี่นิวนะครับ โอเค มีอะไรอีก